อย่าเพิ่งยิงโฆษณา TikTok ถ้าคุณยังไม่รู้ 5 ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับพาไปดูนะครับว่าวิธีการยิงโฆษณาที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็การทำคอนเทนต์ที่ถูกต้องจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มด้วยหัวข้อที่1นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือ Hero Content นะครับ Hero Content ทำยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าทำยังไง องค์ประกอบหลักๆของ Hero Content ผมอธิบายก่อนหน่อยนึงนะครับ องค์ประกอบหลักๆของ Hero Content คือ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมี 1 ก็คือคน 2 สินค้า 3 สถานที่ องค์ประกอบเป็นยังไงพาไปดูแบบสดๆกันเลยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ องค์ประกอบแรกเลยนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยนะครับวิดีโอนะครับ เราจะมีคน2คนในการถ่ายนะครับ คนแรกคือคนที่จะเป็นคนถ่ายนะครับแล้วเป็นคนให้สัญญาณว่าในการถ่ายคลิป1ครั้งนะครับ ห้ามเกิน1นาทีนะครับ เพราะว่าเราจะไปลงแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับ คนที่2เห็นปะจะมีการเซตนะครับตัวน้องนะครับให้มีความแตกต่างนะครับ แล้วก็ให้ดูแบบน่าดูมากขึ้นโดยการที่ใส่ตัวสินค้าไปบนหัวนะครับไว้เขาเรียกที่คาดหัวนะครับ เพื่อสร้างภาพจำให้ลูกค้าจำเราได้ค่อนข้างไวนะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่าวิธีการอัดจะต้องอัดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องสาธิตให้ดูนะครับผม
5 4 3 2 1
ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสบู่จิ๋วเจ๊ใหญ่ ราคาเพียงแค่หลักสิบใช้ดีมากพกพาง่าย 1 กล่องนะคะจะมี 2 ก้อน ใช้สีส้มก่อนนะคะ สีส้มจะเปิดผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใส สีชมพูจะทำให้ผิวชุ่มชื้น 2 ก้อนนี้คือคู่กันทำให้ผิวออร่าใสสุดๆ ต้องลองแล้ว
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ EP ถัดไปนะครับหัวข้อที่2นะครับจะต้องทำยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน EP 2 ครับ